สวัสดีค่ะจ๋านะคะ วันนี้วันหยุดค่ะ แต่วันนี้เรามีภารกิจไปติดตามผลฉีดโบท็อกซ์ที่โมน่าคลินิกกี่โมงแล้วเนี่ย จะเที่ยงละ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน ซึ่งวันนี้เราก็นัดติดตามผลเนาะ follow up จริงๆแล้วนัดวันพรุ่งนี้แต่ดันไม่ว่างก็เลยจะขอเข้าไปวันนี้ก่อน ซึ่งเขาให้เข้าได้ก่อนไม่เกินเจ็ดวัน แล้วก็เลทไม่เกินเจ็ดวันนะคะ ไม่งั้นก็จะสละสิทธิ์ไปเลยอด ก็คืออยากให้เข้าไปนะ follow up เพราะว่ามันเป็นสิทธิประโยชน์ของเรา เราจะได้ไปปรึกษาคุณหมอได้ว่าเราจะได้ฉีดเพิ่มไหมหน้าเราจะลงได้อีกไหมคุณหมอก็ปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ แต่ตอนนั้นจริงๆแล้วก็คือหน้าเราก็เรียวลงเยอะอยู่นะจากที่แบบเพื่อนๆทักมา แล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นกล้องหน้ามันเรียวมันต้องเข้าเหมยตู้มากคือดีชอบมากเลย แต่เราก็ยังมีความรู้สึกอยากลงอีก เราก็จะไปให้คุณหมอดูกันว่าเราสามารถลงได้มากกว่านี้อีกไหมนะคะ ถึงแล้วค่ะ แต่ก็ยังเดินทางง่ายเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่มารถโดยสารนะคะ ก็สามารถนั่ง บี ที เอส มาลงที่อ่อนนุชได้เลยนะคะ ประตูทางออกสองเดินมาแค่สองนาทีเท่านั้น แต่วันนี้เราขับรถมานะคะ ก็ขับรถมาง่ายๆค่ะ มาจอดที่โลตัสแล้วก็โซน บี สาม ได้เลย แล้วก็เดินมาปุ๊บเดียวถึงมาเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ในคลินิกแล้วนะคะ บรรยากาศก็ยังสวยงามเหมือนเดิม ยังดูเหมือนโรงแรมเหมือนเดิม จริงๆแล้วเนี่ยจ๋ารู้สึกชอบมากเลยนะคะ ที่ที่นี่เขามีการแบบนัดเรียกติดตามผล เราจะได้มาดูปัญหาต่างๆของเราเพิ่มได้ เพราะตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเรามั่นใจในระดับหนึ่งแล้วว่ามันแบบลงมันเรียวจริง แต่ถ้าเกิดได้รับเสียงจากแบบผู้ที่เชี่ยวชาญมาแบบให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ย เราก็จะแบบ happy มากขึ้นเลย แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าที่นี่เขาก็จะมีหลักเกณฑ์ของเขาเนาะว่าจะสามารถย้ำลงได้อีกไหม เพราะบางคนเนี่ยคือแบบหน้าเรียวมากแล้วจริงๆอ่ะมันก็ย้ำไม่ลงแล้วเขาก็ไม่อยากจะย้ำให้นะคะไม่งั้นมันจะเกิดอาการดื้อโบได้ ถ้าเกิดเอามาฉีดเพิ่มอีกเราจะไม่เห็นผลแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าดื้อนะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็มาคุยกับพี่พี่ Beauty Consult กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าน้องจ๋าเนาะครบรอบติดตามผลแล้วหนึ่ง่เดือนหลังจากที่ทำไป
ใช่ค่ะ ใช
อย่างที่พี่แจ้งเราสามารถมาก่อนได้เจ็ดวัน แล้วก็มาเลทได้ไม่เกินเจ็ดวันหลังจากวันที่คุณหมอนัดนะคะทำหัตถการกับคุณหมอท่านไหนพี่อยากมาให้พบคุณหมอท่านเดิมเนาะพี่ขออนุญาตเช็คนิดนึงนะคะกัดฟันกรามค้างไว้เลยค่ะ กล้ามเนื้อยังมีเด้งอยู่นะ ให้คุณหมอย้ำตรงนี้นะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อนิ่มลงแล้วก็ก้อนเล็กลงแต่ยังเหลืออยู่นะคะ
อืม
ถ้ายังเหลืออยู่ก็สามารถฉีดย้ำได้ฟรีหนึ่งครั้งนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกับคุณหมอกันนะคะ ไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ อยู่กับคุณหมอปอนค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณหมอ
สวัสดีครับ
consult ดูนะคะ ว่าอย่างเราเนี่ยสามารถฉีดลงได้อีกไหม
ตอนนั้นเป็นโบท็อกซ์ลดกรามนะครับ
ได้ ใช่ค่ะ
คุณจะกัดฟันให้หมดนะโอเค ตอนนี้กรามส่วนล่างนะครับ ยังเหลืออยู่ดังนั้นผ่านไปครบหนึ่งเดือนเนี่ยหมอก็จะให้ย้ำอีกหนึ่งรอบตามปริมาณที่หมอคิดว่าเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าคุณจะฉีดครั้งถัดไปกรามลงดีแล้ว คุณหมอก็อาจจะไม่ย้ำให้เหมือนครั้งนี้นะครับจะย้ำให้ต่อเมื่อหนึ่งแบบนี้ก็คือกรามมันยังเหลืออยู่บ้างนะครับ
อืม
หมอก็จะฉีดตัวโบท็อกซ์ไปหยุดกล้ามเนื้อตรงนั้นทำให้กรามมันสามารถเล็กลงได้อีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันครั้งนี้หมอจะขออนุญาตย้ำให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ได้
เดี๋ยวคุณจะเอนตัวนอนลงนะครับ ประคบเย็นก่อน ตรงเข็มนะครับ กัดฟันนะครับอ่ะเห็นไหมกรามมันยังเด้งอยู่นะปล่อยได้เลยครับ
อืม
แล้วหลังฉีดจะปวดหน่วงนะครับหน้าตรงนะ โอเค
อ่ะเป็นไงฉีดลงคุณหมอยังมือเบาเหมือนเดิมเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกเลยนะคะบาย ก็กลับมาเรียบร้อยนะคะ ที่เห็นบวมขนาดนี้เพราะว่าซื้อ fat เพิ่มนะ แต่ไม่ต้องไปสนใจมันเราโฟกัสที่ตัวโบท็อกที่เราไป follow up เพิ่ม ก็อย่างที่คุณหมอแจ้งไปนะคะ ข้อปฏิบัติตัวเบื้องต้นหลังฉีดก็คือห้ามนอนราบสี่ชั่วโมงแรกเนาะแล้วก็เคี้ยวมันฝรั่ง ห้าถึงสิบห้า นาทีก่อน แล้วก็งดนวดหน้างดโดนความร้อนนะคะ ใครที่อยากไปลองทำแบบจ๋าดูก็สามารถ inbox ปรึกษากับเพจ Mona Clinic ได้เลย พี่พี่แอดมินพร้อมให้คำปรึกษาเลย อย่าลืมนะคะที่จะโมนาคิดถึง Mona Clinic นะ บ๊ายบาย